เราเลยจะไปเยี่ยมลูกของน้องเอสเมอร์นะคะ ชื่อน้องเปาจือค่ะทุกคน น้องยังตัวเล็กอยู่เลย
เออ ขาไม่แข็งแรงเท่าไหร่เดือนกว่านะเดือนอายุเดือนนิด
เล่นกับน้อง น้องเปาจือกับน้องซาลาเปานะคะทุกคนวันนี้ Timmy Time ลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา สี่โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา สิบโมงเช้า ฝากติดตามชมและกด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องทิมมี่ไทม์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนหลังจากที่เราเห็นในโซเชียลมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็คือน้องเอสเมอร์ทุกคนของพี่น้ำหนึ่งนะคะเขา เขาตายแล้วอ่ะทุกคน คือแบบว่าจริงๆอ่ะทีมอ่ะรู้จักเอสเมอร์มาสักพักหนึ่งก็คือแบบไปเล่นกับเขาที่บ้านพี่น้ำหนึ่งนั่นแหละทุกคนแล้วเอสเมอร์เป็นตัวที่ทีมชอบมากทีมชอบแมวหน้าตาเหมือนเอสเมอร์เลยนะคะทุกคนก็เสียใจมากเพราะว่าน้องอ่ะน่ารักก็คือเวลาไปก็คือยังได้ไปเล่นด้วยกันตลอดแต่ตอนนี้นะคะน้องก็ไม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ค่ะเราเลยจะไปเยี่ยมลูกของน้องเอสเมอร์นะคะชื่อน้องเปาจือค่ะทุกคนที่บ้านอาจุมม่าน้ำหนึ่งค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็นัดทีมงานทุกคนมาเพื่อที่จะไปเยี่ยมน้องเปาจือกันนะคะก็น้องเป็นลูกของเอสเมอร์กับลิซ่าทุกคนก็เป็นเหมือนสิ่งที่แบบว่าเอสเมอร์ทิ้งไว้ให้พี่น้ำหนึ่งก่อนที่เขาแบบจะไปอะไรเงี้ยจริงๆสงสารเอสเมอร์มากทุกคนคือเอสเมอร์เป็นแมวที่แบบเป็นโรคแมวที่แบบหายากมากแล้วรักษายากมากก็คือพี่น้ำหนึ่งนะคะหมดกับค่ารักษาเอสเมอร์ไปเนี่ยร่วมหนึ่งล้านบาทเลยนะทุกคน คือพี่เขารักมากจริงๆอ่ะคือแบบเห็นแต่แรกแล้วแหละว่าแบบเป็นโรคใช่ไหมแต่สุดท้ายอ่ะพี่เขาก็รักไปแล้วพี่เขาเลยแบบเอ้ยยอมจ่ายค่ารักษาโน่นนี่นั่นนะคะทุกคนก็สงสารมากเลยเสียใจมากช็อกเหมือนกันตอนแรกก็ช็อกเหมือนกันนะคะเพราะว่าเหมือนตอนแรกจะรักษาได้แล้วแต่มันไม่ได้หายขาดนะทุกคนเลิกเศร้าดีกว่าทุกคนไปไปเยี่ยมน้องเปาจือกันค่ะไป โอเคค่ะทุกคนเรามาถึงบ้านพี่ทัศน์กับพี่น้ำหนึ่งแล้วนะคะ
เดี๋ยวพี่ทัศน์ลงมารับแกบอกโทรบอกแล้ว
ใช่บอกแล้วเดี๋ยวเราก็
นี่มันเทสลานี่
<laughs> ใช่
มือใหม่หัดขับอย่าใกล้นะเออเจ๋งอะ
เออ
ปกติเราเคยมาบ้านอย่างนี้แล้วแต่ว่าไม่ได้แบบถ่ายคลิปแบบมามาคุยเล่นกันอะไรกันเนี่ย
autopilot อยากมาหาน้องน้องน่ารักมากทุกคนตอนนี้น้องยังตัวเล็กอยู่เลยนะคะจริงๆอ่ะทีมชอบสัตว์แบบว่าน้องหมาน้องแมวทุกคนคือชอบทั้งสองอย่างแต่ว่าจริงๆอ่ะเลี้ยงเลี้ยงหมาเพราะว่ามันเรียกแล้วมาทุกคน <laughs> คือแมวอ่ะเราไม่รู้ว่าแบบจะสุ่มได้ถูกตัวที่แบบว่าขี้อ้อนไหมหรือว่าจะได้ถูกตัวที่แบบว่าเราเป็นทาสแมวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอยากได้แมวที่แบบว่าเรียกแล้วมาเรียกแล้วแบบว่าชอบขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนขี้อ้อนไงทุกคนนึกออกปะก็เลยแบบโอเคเลี้ยงหมาเรียกแล้วมา
เดี๋ยวก็มาเขาต้องรู้บ้านเขาต้องมีการ์ดนะ เผื่อเผื่อเปิดได้
อะไร
ไม่ได้ฮะ
อะไร
มาแล้วเห็นไหมเปิดการ์ด
สวัสดีค่ะ
แล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าเอ๋
สวัสดีครับ
มาแล้ว
อ๋อบ้านบ้านอยู่ผมอยู่ฝั่งนู้นครับ
อ้าวเหรอผมเรามาผิดบ้าน
ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs>
ใช่ครับผมเชิญเชิญเชิญ
เอ้ยมาอีกแล้วเนี่ยครั้งก่อนผมเคยมาบ้านพี่น้ำหนึ่งแล้วแต่ว่าแบบว่าเนี่ยมีลิฟต์ด้วยนะ
โอ้ ใช
เหมือนพี่บี้เลยทุกคนยังใช้ได้ไหมฮะ
่
ได้นี่ยังไม่พังยังไม่พัง
มา มาทุกบ้านต้องขึ้นลิฟต์มาทุกบ้านต้องขึ้นลิฟต์ไปครับทีมครับทีม
ไม่
สามคน
ไปครับทีมไปครับทีมไปครับทีมไปกับพี่ทัศน์ครับทีมไปกับพี่ทัศน์เลยเดี๋ยวผมเดินขึ้นครับทีมไปกับพี่ทัศน์เลย
เอาต้องขึ้นลิฟต์ขอเขาขึ้นลิฟต์นะคะ ไปชั้นไหน
ครับผมก็ลิฟต์นี้นะฮะ
ไปชั้นสองค่ะ
ใช่มีมีโทรศัพท์ด้วย
ฮัลโหลหาใครพี่
โทรไม่ได้ไม่ได้ติดสายโทรศัพท์
เอา เอา
ไม่ได้จ่ายตังค์
แต่ได้ภาพเท่อยู่นะมีโทรศัพท์ด้วย
มันแถมมา
เอา
ถึงละ
อุ้ยเร็วกว่าของบ้านพี่บี้อยู่นะ
อะไรนะ
เร็วกว่าของบ้านพี่บี้ไหม
ว่าพี่บี้เสียเปล่า
ไม่เสียแต่เขาแบบว่าลิฟต์ในบ้านมันจะค่อนข้างปลอดภัยคือมันช้า
ใช่ใช่ใช่มันจะช้า
ไปหาน้องแมวนะคะวันนี้ไปหาน้องแมวกันตัวใหม่ค่ะตัวลูกลูกลูกน้องเอสเมอร์
ตัวไหนตัวไหน ไม่ได้ตัวที่เสียนะใช่ไหม
โอ้
อะไรนะพี่นะ ไม่ใช่ตัวที่เสีย
สงสารสงสารเอสเมอร์มาก
เข้ามาแล้วเข้ามา
ลิซ่า
โอ้ยต้อนรับแขกเลยเนี่ย
ว้าย
เดปาร์
อุ้ยอุ้ยในบ้านก็ยังเป็นสีรุ้งอยู่เหมือนเดิมเลย ทุกคนนี่คือห้องสัตว์เลี้ยงของพี่ทัศน์กับพี่น้ำหนึ่งนะคะทุกคนดูแต่งสวยมากดูแบบเป็นคาเฟ่เลยค่ะทุกคนนี่
คาเฟ่แมว
เออเหมือนคาเฟ่เลย
วันนี้ครับทีมมามาเพื่อหาน้องนะครับทีมบอก
น่ารักมากโอ้ยน้อง น้องยังตัวเล็กอยู่เลย
เออ ขาไม่แข็งแรงเท่าไหร่
มาเล่นกับน้อง ยังเด็กอยู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่วันนี้เดือนกว่าแล้วเดือนอายุเดือนนิดๆเอาเจอ
อืม นิสัยนิสัยน้องเป็นไงบ้างคะน้องเปาจือ
ซน
ดื้อยังดื้อแล้วใช่ไหม
ซนมาก
อันนี้
ขาหลังยังไม่ดีอ่ะมันวิ่งเร็วมาก
อันนี้ตัวเมียหรือตัวผู้เหรอฮะ
ตัวผู้
ตัวผู้
แต่ก็คือมีลูกตัวเดียวเลย
ใช
ใช่ใช่
่
ปกติแมวมันจะคลอดลูกแค่ตัวเดียวใช่ไหม
อืมมันก็หกเจ็ดตัว
ไม่ได้เยอะเหมือน อ้าวเหรอ
ใช่แต่เอสเมอร์มันให้มาตัวเดียว
อืม
อ๋ออ้าวนี่คือได้ตัวเดียวเลยเหรอ
อืมใช่
ไปนอนแล้วทุกคนจับได้ปะคะ
คือได้
อ๋อมีให้นมได้ด้วยเหรอคะ
ต้นนมต้นนมแมว
มาเลี้ยงมาเลี้ยงน้องแมว นี่น้องเปาจือกับน้องซาลาเปานะคะทุกคนตรงนี้
ดูหอมผมเลยอะอยากเลี้ยงแล้วอะ
น่ารักมาก
ไปไหนอะลิซ่า
เฮ้ยลิซ่าผิดบ้านแล้ว
ผิดบ้านผิดบ้าน
น่ารักไหมพี่ปาร์
พี่ฟ้าดูคึกอะพี่ฟ้าแบบว่า
เออ ตอนนี้น้องก็ยังต้องป้อนนมอยู่เหรอคะ
ต้องป้อนอยู่
ใช่ใช่
แล้วมันกินนมลิซ่าไหมหรือไม่
กินแต่ว่าเหมือนลิซ่ามันแบบ
ไม่ยอมเหรอ
พอพอดูดูไปนึงแล้วมันเดินหนีอ่ะเพราะว่ามันน่าจะเจ็บ
อ๋ออ๋อ
ฟันฟันมันคมมาก
อ๋อแล้วเขาแบบว่าเข้าห้องน้ำอะไรยังไงอะคะแบบว่าก็ยังเข้าไม่เป็นเข้า
มันมันปีน
เนี่ย
ตรงนั้น
เข้ามาในนั่นแหละ
เนี่ยเริ่ม
อ๋อ
เริ่มแล้ว
นี่ไงเดี๋ยวปาดกินเข้าไป
เออ เด็กปาน
เออ
เดปาร์ดูแบบอันนี้คือน้องไม่ใช่สีนี้นะทุกคนนะคือพี่ทัศน์เอาไปย้อมสี คือแต่มันไม่ใช่แบบย้อมสีแบบสีผมนะคือมันเป็นย้อมสีสำหรับสัตว์นะ
ใช่ใช่
อย่าอย่าเพิ่งแบบว่าเฮ้ยเขาไปเป็นสีย้อมไม่ใช่มันเป็นสีย้อมสำหรับสัตว์นะฮะทุกคน
เออ
คืออยากเอามูหลานไปเหมือนกันนะ
อย่าเลย
ว่าย
นานสีอยู่นานมาก
จะอยู่นานมากใช่ไหมฮะ
ก็ตอนแรกตอนแรกเขาบอกว่าเดือนเดียวแล้วแบบนี่สองสามเดือนแล้วมันก็
ด้วยความที่น้องขาวเลยแหละขาวมาก
เออ เหมือนว่ามันจะมันจะหลุดต่อเมื่อเราตัดขนไม่ต้องรอขนมันยาวแล้วตัดเรื่อยๆ
อ๋อ
อืม
แต่ล้างอ่ะล้างมันก็แค่ค่อยๆจางค่อยๆจาง
คือตอนแรกอ่ะคือทับทิมคือแบบของพี่ทัศน์อ่ะคือสุนัขอยู่กับหมาไม่กัดกันเว้ยแต่
ใช
แมวกั่บ
เออแมวกับหมาแมวกับหมาเออพูดผิดแมวกับหมาเออ
สุนัขอยู่กับหมา
คือเดปาเขาไม่กัดแมวเลยเนาะ
เกี่ยว
ไม่ไม่เป็นเป็นมิตรมาก
เออเป็นมิตรกับแมวมากเลยทุกคนดูดิ
ไม่เคยกัดใครไม่เคยกัดอะไรเลย
แล้วอาการน้องดีขึ้นยังคะไอ้ที่แบบหอบหายแล้วใช่ไหม
ดีดีละ ในตอนแรกผอมลงเลย
อ๋อเออใช
ใช่ผอมลงเนี่ยดูออกผอมลงผอมลงจากตอนที่ผมมาตอนรอบ
่
อืม
รอบเดือนที่แล้วอ่ะ
เบาละตอนแรกหมอว่าโอ้โหเป็นเป็นเหมือนเหมือนคนที่แบบเป็นโรคอ้วนอะที่แบบว่าเดินแล้วรับน้ำหนักไม่ได้เลยเพราะว่าหนัก
เออ อ่า
อ๋อ
อย่างนั้นเลยไขมันแบบล้นเต็มแบบใหญ่
ครับ
แข็งอ่ะ
มากอืม
อืมแล้วแล้วตอนนี้เขาหายใจแบบปกติเหมือนเดิมเลยไหมฮะแบบตอนแรกที่พี่ทัศน์บอกว่าน้องเดปาร์แบบอ้วนจนแบบ
อืม
เดปาร์แอะแอะแอะเนี่ยแหละ
หายใจไม่ออก
คือกินอาหารแมว
เออกินอาหารแมว
ตอนนี้คือหายใจออกแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่หายใจออกแล้ว
ไม่ไม่หอบแล้วไม่มีเสียงคึกคักแล้วใช่ไหม
จะ
เออ
นานๆนานๆจะมีแบบถ้าเกิดมันตื่นเต้นจัดอ่ะมันมันจะ
อ๋อ
ออกมาหน่อย
เอาแล้วกินนิ้วเลยกินนิ้วเลยดิปะกินนิ้วเลยสิ
นั่น
ปัดหมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนแล้วหมุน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 เก่งจังเลย
เออเฮ้ย
เก่งจังเลย
มอบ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 
หมอบยังไงหมอบ
มอบ
หมอบ นั่งทับเลย
หลาทุกเรื่องยกเว้นกิน กินทุกอย่างกินไปเรื่อย
แล้วตัวเนี้ยตัวนี้ชอบให้เกามาก
อืม
ดู
เออ
ดูสิดูสิโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออ
ลิซ่า
นอนให้เกา
โอ้
อันนี้แบบเป็นนิสัยแมวที่แบบหายากมากนะ
เข้าหาคนใช่
อืมใช
อืมเพราะว่า
ไหมให้เกา
่
แมวส่วนใหญ่จะแบบหยิ่งแ
อื
ใช
ต่นี่คือแบบรักคน่เลยอ่ะหยอกชอบอยู่คน
ม
ป้อนนมน้องตัวเล็กกันดีกว่าทุกคนถึงเวลาอาหารน้องเปาจือแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลองเป็นแม่แมวหนึ่งวันนะคะทุกคน <laughs> ลองให้นมน้องเปาจือ มาค่ะตอนนี้เรากำลังจะชงนมให้น้องแมวเปาจือนะคะนี่ทุกคน ขวดน่ารักมากเลย
มันเอาผงนมหนึ่งต่อห้า
อ๋อผงนมหนึ่งน้ำห้า
น้ำห้า ใช่ ตัดเลยเขาพิมพ์
โอเค ครั้งที่แล้วได้ยินว่าอะไรชงผิดชงผิด จะรอดไหมนะเนี่ย น้องแมวต้องกินเป็นนมแพะใช่ไหมคะเหมือนน้องหมาเลยเพราะว่าสารอาหารใกล้เคียงสุดถ้าเป็นนมวัวน้องจะท้องเสียนะคะเอาละ
ใช่แล้ว อืม
หนึ่งต่อห้า
ใช่แล้ว
ทุกคนคว่ำยังไงให้มันไม่หก คว่ำยังไงให้มันไม่หกอย่างนี้ไง
เอ๊ะ
อ่า
ได้ได้
ฝาแรกผ่านไป โอ้ยังไม่ถึงเลขหนึ่งเลยค่ะ
มีความมือสั่นมือสั่น
<laughs> มันยังไม่ถึงครึ่งของเลขหนึ่งเลยพี่น้ำหนึ่ง
โอ้โห หรือเอาแค่ครึ่งก็ได้ค่ะครึ่งแล้วก็เอาเป็นสองจุดห้า
ได้ใช่ไหม อ๋อโอเค
เอาน้ำไปสองจุดห้าแทน
อ๋อต้องเป็นน้ำร้อนน้ำอุ่นเอาละทุกคน สองครึ่ง พอไหมคะอีกไหม
ก็ได้นะได้อยู่นะ
ได้แหละ
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงอ่ะมันมันฟูขึ้นมาเป็นครึ่งเลยแล้ว
เออนะ เออ
มันได้หรือเปล่า
<laughs> ยังไงดีนะยังไงดีนะโอเค
โอเคขึ้นอีกนิดโอเคครับ
เอาเกิน
เลยนิดนึงเลยนิดนึง
แสดงว่าตลอดมาน้องต้องกินแบบว่านมลิซ่าผสมกับนมชงใช่ไหมคะเพราะว่าลิซ่าไม่ไม่ค่อยยอมใช่ไหม
อืม ใช่เหมือนมันเจ็บเลยอ่ะ
บางทีน้องหมาก็เป็นนะคะบางทีแบบลูกมาดูดแล้วรำคาญอะไรก็มี
อ๋อเออเออน่าจะเป็นอารมณ์นั้นเลย
อืมมีเหมือนกัน
ฟันเริ่มขึ้นไงมันมัน
อ่าอาจจะใช่เจ็บ
คม นี่พอเสร็จแล้วต้องลองชิมก่อนใช่ไหม
เอาเหรออ่ะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องน่าจะแค่แบบหยดใส่หลังมือว่าอุณหภูมิโอเคหรือยังอะไรอย่างนี้
อ๋อ
จริงๆมันกินได้ไหมพี่นมอ่ะ
ได้นะ
เออกินได้
คิดว่าได้นะ
เอา
เอ็ก ลองไหม
เฮ้ยผมลองได้นะ
เฮ้ยเอาลอง
ไหนลองโยนใส่มือเราลองชิมผมอ่ะเป็นคนหนึ่ง
อ่ะ ภานุชอบลองกินอาหารหมา
เอาเหรอ
ใช่
ว่างๆคือนั่งกินอาหารหมาเล่น
ผมผม
ยี่ห้อไหนดี
ผมผมมาลองกินบางยี่ห้อเค็มมากบางยี่ห้อบางยี่ห้อจืดแต่เขาบอกว่าการที่แบบยี่ห้อเค็มอ่ะมันแบบไม่ค่อยดีต่อหมาอะไรเงี้ยแต่หมาชอบกินยี่ห้อเค็มๆเพราะว่ามัน
อืม
ใช่
อร่อยอาหารหมาต้องจืดเพราะว่าเห็นเขาอันนี้ผมไม่รู้นะเห็นผมมืออ่านข้อมูลมาเขาบอกว่าหมาเนี่ยมันแบบว่าเวลาเรากินเค็มใช่ไหมพี่น้ำหนึ่งมันจะได้เค็มกว่าเรายี่สิบเท่าอ่ะ
อืม จริงเหรอ
ใช่มันจะน้ำมันมันจะได้หลายเท่ามากอ่ะ
ไม่รู้กี่เท่าแต่ว่าหลายเท่า เออ
หยอดเลยนะ
ล้างมือก่อน
แล้วแอลกอฮอล์
ล้างทุกอันนะครับตอนนี้มีอันตัวนี้อันนี้คืออะไรพี่
น้ำยาล้างจาน
ล้างผักล้างผัก
อันนั้นล้างผักอีกโอ้โห สุดยอดอะฮะมือผมตอนนี้ยิ่งกว่าสะอาดนะฮะ
ถามก่อนก็ได้บางที
แอลกอฮอล์เสร็จแล้วก็นี้ต่อนะฮะทุกคน ช่องนี้ พี่เคยกินไหม
ไม่เคย
เดี๋ยวผมมาบอกรสชาตินะทุกคน โอเคพอแล้ว ผมจะชิมนมแมวทุกคนนะรสชาติเป็นไงนะ
นมแพ้
อ้าวนมแพะนะฮะนึกว่านมแมว
เป็นไง
ต้องอีกช้อนมันสงสัยเหมือนไม่ชัดเลย
อุ้ย
อะไรอุ้ย
เหมือนนมวัวปะคะ
อร่อยมากอ่ะน้ำมึง
แต่กลับไปนี่เป็นดูดนมขวดอย่างนี้ไม่ได้นะ
<laughs>
เฮ้ยพี่ทัศน์จริงมันมีความหอมมากแล้วก็มันมันอร่อยอร่อยเลยอารมณ์เหมือนกะทิอ่ะมันมีความมันมันเหมือนน้ำกะทิทุกคนแต่ว่ามันจะหอมกว่าน้ำกะทิ
เขาเริ่มอยากลองชิมแล้ว <laughs> ลองไหมลองไหม
เฮ้ยจริงจริง จริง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 อร่อย
อุ้ยหอมเหมือนนมเด็กเลย
ใช่ มันมันหอม
อร่อยนะ
ทำไมหน้าเป็นไง
อร่อย
อร่อยนะ
มีความสตันไปสองวิ
อร่อย
มันเหมือนเหมือนนมอัดเม็ดเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปให้นมน้องเปาจือกันค่ะทุกคนไป
ทุกคนด้วยความที่แบบว่าขวดนมอันนี้นะคะต้องจุกอะเปาจืดมันกัดนะมันก็เลยรูใหญ่
อ่า เออใช่ใช่เหมือนมันมีสองสามรู
อาจจะต้องบีบบีบ ต้องบีบเบาๆหน่อยอืมจื้อ
อ๋อโอเค โอ้ฟันคมมากทุกคนแอบดูฟันน้องดูดิ เห็นฟันไหม
อ่า เห็นฟันปะ เห็นฟันไหมคะ
แหลมนะ
แหลมมาก
อืม
ฟันแบบกำลังขึ้นกำลังหมันเขี้ยวเลยอะ
ใช
เออ่ พันเหมือนงูเลย
จุกขวดนมแบบหายไปหลายอันแล้ว
เออขาดขาดเลยนะขาดเออ
เอาเหรอ
ลองลอง
เอาล่ะเอาล่ะตัวเล็ก เอามา
ได้ไหม
มันบอกไม่เอาแล้ว
ไม่ยอมกิน
ไม่เอาแล้วป้อนอีหยังนี่ป้อนป้อนบอกอร่อยเลยเอาไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ยอมกินวะ
ไม่เอาเหรอ
ทำไมอ่ะลูก
อ๋อไม่อยากกินกับคนแปลกหน้า
ไม่ใช่
<laughs> ไหนไหนลอง
ไหนดันลองดันลองดันลอง
ถ้าถ้าสมมติพี่ทัศน์ป้อนแล้วน้องกินแปลว่ามันไม่เอาหนูแล้ว <laughs> น้องไม่เอาแล้ว
อ๋ออิ่มเหรอ
อ๋อ
อิ่มอ๋ออิ่มอิ่มแล้ว
กินก่อนกินก่อน กินแล้วกิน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 ให้กล้องดู
อ่ะกินก็ได้ก็ได้
อ่า
อ่า
อ่าอ่า อ่ารออีกรอบเผื่อเผื่อเผื่อยังมีหวังเผื่อยังมีหวัง
โอเค โอเค มา น้องก็จะใส่หน้าเหมือนแรกที่แรก
กินก่อนกินก่อน
ไม่อร่อยเหรอลูก
กินก่อนนะกินก่อน
ไม่อร่อยกินแล้ว อันนี้ไม่ได้บีบเลยนะคะก็คือแบบให้น้องดูดเอง ไอ้จุกขาด
อีกแล้ว
ขาดทั้ง
โอ
อีกแล้
จุก
้
ว
โอ้ ก็คือไม่ได้กินนมแล้วกัดจุกเล่น
นี่ซื้อมาสองสามอันแล้วนะเนี่ย
เออ
ซื้อใหม่เรื่อยๆเลย
ขานวัน
อีกแล้วแล้วกินยังไงทีนี้หรือว่าเลียเองได้ป่ะคะเลียในถ้วยหรือว่ายังไม่ได้อ๋อน่าจะได้แล้วเริ่มโตแล้วป่ะหรือ
ในในถ้วยได้
เออว่ะ
ยังไม่เป็น
แล้วอืมแต่
ใช่ไหม
เอาแล้วเทช่วยได้ฮะ
อันนี้น่าจะแบบว่าจุกลิซ่าน่าจะเจ็บอย่างนี้เหมือนกันมันก็เลยหนีได้เลยอ่ะ
อ๋อ
น่าจะนม
ถ้าลิซ่าทนอีกนิดนึงจะขาดเหมือนกันนะคะทุกคน
นมแดง ดูนมหน่อยเนาะ
โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ทัศน์กับพี่น้ำหนึ่งมากค่ะที่ให้เรามาเยี่ยมน้องเปาจือนะคะของขวัญจากน้องเอสเมอร์สุดหล่อนะ
มาดูนมหน่อย
ใช่แล้ว
คะ น่ารักมากก็ฝากน้องเปาจือไว้ด้วยนะคะทุกคนก็ไปติดตามน้องได้นะคะที่ ไอ จี ลาลาลาลิซ่า underscore เอสเมอร์นะคะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่ทัชชี่กับช่องพี่น้ำหนึ่งค่ะขึ้นให้ข้างล่างนี้เลยค่ะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญค่ะตอนนี้พี่น้ำหนึ่งเขามีซิงเกิลใหม่ออกค่ะทุกคนไปฟังกันเยอะๆนะคะเพลงใหม่ชื่อเพลงว่า
Everyday ค่ะเบื่อหรือยังนะคะทุกคนก็ฝากด้วยนะคะ
อ่าโอเค ได้เลยค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เช่นเคยนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ดูหน้าลิซ่าดิ
ลิซ่าสนุกแหละ พยายามจะมองให้ทัน
ใช่ไหมชอบใช่ไหมลูก
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ